เดี๋ยวเรามาดูสินเชื่อตัวนี้กันบ้างนะครับนะฮะที่พวกเราเนี่ยเอ่อเห็นในหลายๆแพลตฟอร์มนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook Google อะไรต่างๆนะฮะที่เราเนี่ยเข้าไปเสาะหาไปสืบหากันมาเนี่ยเพื่อที่เราเนี่ยอยากจะกู้เพื่อเอาเงินตรงนี้มาใช้จ่ายนะฮะชำระหนี้สินอื่นๆนะฮะที่มันแบบเร่งด่วนนะครับ มาดูสินเชื่อตัวนี้กันนะฮะว่ามันเป็นสินเชื่อมิจฉาชีพหรือเปล่า สินเชื่อ เอ็ม เอส แอล Capital ระวังนะครับ ยุทธพูดบ่อยมากนะฮะในไลฟ์สดเนี่ย Capital Cat Cat Loan Loan Leasing จำไว้นะครับ มีสิทธิ์สูงมากนะฮะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะที่จะเป็นมิจฉาชีพนะครับเนี่ยผมสมัครสินเชื่อของ เอ็ม เอส แอล นะฮะ Capital ตรวจสอบแล้วผลอนุมัติแน่ อีกแล้ว สินเชื่ออนุมัติให้คุณอีกแล้วอนุมัติง่ายมากนะฮะไม่ถึงห้านาทีอนุมัติแล้วนะครับเนี่ยบอกอนุมัติแล้วแต่ถอนเงินเข้าบัญชีแต่ว่า คุณเนี่ยต้องมีเงินในบัญชีเนี่ยเออ แปดพันห้าร้อย บาทและแคปให้ทางฝ่ายการเงินเนี่ยดูนะฮะแบบนี้มิจฉาชีพไหมครับ คุณสมัครปุ๊บ นะฮะระบบของมันเนี่ย จะเลื่อนเข้าไปคุยกันทางไลน์โดยอัตโนมัติ ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะคุณเนี่ยไปคุยกันทางไลน์อยู่ตอนเนี้ยนะครับแล้วต่อมาด้วยเน่ เนื่องด้วยทางเราเป็นสินเชื่อเอกชนประเภทไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะเห็นนะจูงใจนะไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ทางเราจำเป็นที่จะต้องยืนยันข้อมูลธุรกรรมทางการเงิน สภาพคล่อง นะฮะ เสี่ยงการเกิดหนี้สูญแก่บริษัทผู้ปล่อยกู้เห็นไหมดังนั้นเนี่ยผู้กู้อย่างเราเนี่ยจะต้องมียอดเงินในบัญชีของตนเอง แปดพันห้าร้อย บาทหลังจากนั้นแคปหน้าจอหรือถ่ายรูปแอปพลิเคชันธนาคารเพื่อแสดงขอรับรหัสถอนเงินอันแน่ เข้าข่ายอีกแล้วขอรับรหัสถอนอีกแล้วปลดล็อก อะไรอะเลขที่ โอ ที พี นู่นนี่นั่นอีกแล้วเพื่อคุณจะได้ยอดกู้ เห็นไหม การโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองอะไม่อันตรายหรอกแต่ขั้นตอนต่อไปล่ะ เออถ้าคุณโอนเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วขั้นตอนต่อไปล่ะ มันก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะฮะจนคุณเนี่ยอาจจะต้องกดลิงก์หรือให้เลข โอ ที พี ไอ้ แปดพันห้าร้อย บาทของคุณเนี่ย จะหายไปเลย หลอนเลย นะฮะ ระวังไว้นะครับสินเชื่อทุกตัวเนี่ยที่คุณไปสมัครกันมาเนี่ยใน Google หรือใน Facebook หรือไปเจอที่ไหนน่ะ กดสมัครปุ๊บโหลดไปแล้วเนี่ยเข้าไปที่ ไลน์ ทันที นั่นแหละคือสินเชื่อมิจฉาชีพคือมิจฉาชีพแอบอ้างทั้งนั้น นะฮะ ชอบลงท้ายด้วยเอออะไรนะบริษัทที่ลงท้ายด้วย Capital Loan Loan Cash Leasing ไอ้พวกนี้แหละคุยกันทางไลน์ มันจะหลอกให้คุณเนี่ยโอนเงินไปก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วคุณจะไม่สามารถเอาเงินคืนกลับคืน หรือไม่ได้เลยสักบาท ไปแจ้งความก็เท่านั้นน่ะ ไม่มีใครช่วยคุณได้ เนี่ยแหละเป็นภูมิคุ้มกันดีๆนะครับที่ผมเอามาฝากให้แนะนำให้ เพราะมีหลายๆคนโดนแบบนี้มาแล้ว ไม่ใช่สินเชื่อนี้อย่างเดียวนะ มันมีหลายชื่อมากในประเทศไทยอ่ะ มิจฉาชีพเนี่ยสามารถแอบอ้างได้หมด ไม่ว่าจะเป็นชื่อบริษัทหจก.อะไรก็แล้วแต่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับทางการเงินเลยเขาไม่ได้ทำธุรกิจสินเชื่อ พวกมิจฉาชีพก็ไปแอบอ้างเอามา แล้วเวลาติดต่อเนี่ยเป็นเบอร์มือถือส่วนตัวล้วนๆไม่มีเบอร์สำนักงาน เข้าใจไหมฮะ เออตอนแรกอะที่มันยังไม่ได้เงินจากคุณน่ะ ก็สามารถติดต่อคุยกันได้ตลอดแหละแต่พอมันได้เงินคุณแล้วเนี่ย ติดต่อไม่ได้ทันที คุณเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ฝากเตือนคนไทยทุกๆคนนะครับ อย่าพลาด อย่าหลงเชื่อง่ายๆนะฮะต้องรู้ทันมิจฉาชีพจำไว้